สวัสดีค่ะ FC ท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ช่องอมิตตาชาแนลค่ะ จะมานำเสนอเนาะค่ะเกี่ยวกับหวยวันที่ 17 มกราคม 2564 เนาะค่ะ ค่ะกามีแนวทางเนาะค่ะ มาจากพระอาจารย์ที่เพิ่นเคยให้โชคให้ลาภเนาะค่ะ ค่ะมีเสียงเล็ดลอดก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันเสียงธรรมชาติธรรมชาติเสียงนกเสียงกาเสียงหมาเสียงไก่เนาะค่ะ <laughs> กะทนฟังไปก่อนเนาะค่ะกะเมื่อคืนนี้เพิ่นไปทำพิธีสวดสะเดาะเคราะห์อยู่อำเภอหนองสองห้องเนาะค่ะ อยู่จังหวัดขอนแก่นเนาะค่ะ อยู่วัดสำนักสงฆ์ตะกั่วป่าเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้มีการใบ้หวยหรือว่าให้โชคให้ลาภอยู่ค่ะ ก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ ใส่พิจารณาญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ เพื่อเป็นแนวทางไปลุ้นเนาะค่ะ วันที่ 17 นะคะ มื้ออื่นเนาะค่ะ มื้อนี้ก็วันที่ 16 เนาะค่ะ ที่แอดได้ลงคลิปไปเนาะค่ะก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ตัวหวยก็อยู่ในคลิปนี่แหละค่ะ อันเขียนอันลงเป็นตัวเลขอยู่ในคลิปท้ายๆคลิปเนาะค่ะ ตัวเน้นตัวนั้นก็ได้ เพิ่นก็ได้เว้าให้ฟังอยู่เนาะค่ะ เกี่ยวกับอันเป็นตัวเลขออกมา แต่เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าอันให้ไปลุ้นจั่งซั้นจั่งซี้ดอกค่ะ แต่เพิ่นก็เว้าแบบออกมาในตอนเพิ่นเทศน์นั่นล่ะค่ะ ตอนเพิ่นกำลังบรรยายธรรมอยู่นั่นเนาะค่ะเนาะก็จับจุดเอาเนาะค่ะ จับจุดเอาก็เอามาลุ้นเอามาตีเอามาแปลเนาะค่ะก็เป็น อาจจะเป็นโชคเป็นลาภเนาะค่ะ เพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชม ให้ FC ท่านผู้ชมใช้พิจารณาญาณเนาะค่ะ มักก็ตามบ่มักก็บ่ตามเนาะค่ะ มักก็ลุ้นเล่นเนาะค่ะ เพื่อเป็นโชคเป็นลาภเนาะค่ะ อันก็บ่หลายโตเนาะค่ะ เพิ่นก็บอกว่า เพิ่นถือไอ้คนถือแก้วมาอั่นลูกศิษย์ลูกวัดเพิ่นนั่นล่ะ ถือแก้วน้ำมาถวายเพิ่นก็ว่าระวังหกเพิ่นว่าหกระวังน้ำหกเพิ่นว่าแก้วก็เก้าหกก็หกเพิ่นว่าอันมันตัวเดียวกันเพิ่นว่าอันกับ59เนาะค่ะเพิ่นว่าเกาหัวก็เป็น59แล้วก็อัน074เนาะค่ะได้ยินเพิ่นเว้าเป็นโตจั่งซี้แหล้วเนาะค่ะก็ใช้พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะแล้วแต่คนสิมักสิเล่นเนาะค่ะ แต่ส่วนมากเพิ่นก็เว้ามาส่ำนั้นล่ะ มันก็เป็นโชคเป็นลาภอยู่เนาะค่ะ แล้วแต่บุญวาสนาเด้อค่ะท่านผู้ชม คนเฮาเฮ็ดบุญมาบ่ส่ำกันเนาะค่ะบ่รวยพร้อมกันบ่ทุกข์พร้อมกันบ่จนพร้อมกันเนาะค่ะบ่ตายพร้อมกันแล้วก็บ่เกิดพร้อมกันถ้าบ่มีปาฏิหาริย์อีหลีเนาะค่ะก็ ฝากไว้เป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าได้โชคได้ลาภก็ทำบุญทำทานนำเนาะค่ะ หาหน้ามันจั่งสิโชคอีก มันจั่งสิได้โชคได้ลาภนำเพิ่นอยู่เรื่อยๆเนาะค่ะ ก็แล้วแต่ศรัทธาความเชื่อของไผของมันเนาะค่ะ บ่เชื่อก็บ่เล่นบ่ตามเนาะค่ะ ก็มีบ่หลายตัวเนาะค่ะ แต่ที่ลงสามตัวท้ายๆคลิปนั่นก็เบิ่งให้จบคลิปซะก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชม เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ มันจะมีสามตัวนำเนาะค่ะ มาจากสำนักหรือว่ามาจากหม่องที่เพิ่นให้เด็ดๆแต่ละงวดนะคะ ก็เอาไว้เบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะ มันจะมีสามตัวนำอยู่ค่ะ อยู่ท้ายๆคลิปเนาะค่ะ เลขสามตัวเนาะค่ะ เอาไว้ถ้าลุ้นเนาะค่ะ ถ้าเผื่ออยากโชค อยากมีโชคมีลาภเนาะค่ะ ก็ให้ FC ท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ มื้อนี้บ่มีเสียงดนตรีเนาะค่ะ มีแต่เสียงคุยเนาะค่ะ เสียงเว้าของแอดนะคะ <laughs> หวยฮานอยก็เข้าคู่มื้อคู่มื้อค่ะ มื้อคืนนี้ก็เข้าอยู่ แน่แน่แน่ หมากะได้กัดตะกัน มื้อคืนนี้ก็เข้า 20 อยู่เนาะค่ะ ตัวเน้นมันก็ 206 แต่ว่าก็บ่ได้ตัด 20 60 ได้ตัดแต่ 60 บ่ได้ตัด 20 เนาะค่ะ แต่ 120 ก็ได้ลงไปอยู่เนาะค่ะ อันนี้ก็เว้าคลิปเรื่องหวยฮานอยเนาะค่ะ ที่ว่าอันนั้นมันออก 920 นะคะ ก็ถือว่าเข้าอยู่เนาะค่ะ มื้อวันที่ 16 เนาะ มื้อนี้ก็บ่ทันได้ได้มาหวยฮานอยมื้อนี้ค่ะ ประมาณบ่ายๆเนาะค่ะ จั่งสิได้ลงคลิปเนาะค่ะ หวยฮานอยของอีกสำนักหนึ่งเนาะค่ะ เพิ่นได้มาเพิ่นจะสร้าง เพิ่นจะเฮ็ดจะสร้าง แล้วเพิ่นก็ หวยเพิ่นก็เข้าอยู่เนาะค่ะ เข้าแทบจะบ่เว้นมื้อเนาะค่ะ แต่ว่าถ้าผู้ใดได้โชคได้ลาภก็อธิษฐาน อยากได้โชคได้ลาภก็อธิษฐานขอเฮ็ดขอสร้าง เพิ่นจะสร้างสำนักกุมาร แล้วก็สร้างพญานาคอยู่สำนักของเพิ่นเนาะค่ะ อันนี้บ่ได้แม่นเกี่ยวกับวัดด่านพระอินทร์นะคะ หวยฮานอยนี่เนาะค่ะ มันจะมีหม่องที่มาที่ไปอยู่เนาะค่ะ ถ้าได้โชคได้ลาภแล้วก็ขอหมายเลขบัญชีเนาะค่ะ ทางสำนักเพิ่นนะคะ บ่ได้ผ่านแอดนะคะ ทางสำนักเพิ่นนะคะ อันนี้เว้าเรื่องหวยฮานอย โชคลาภหวยฮานอยนะคะ แต่หวยไทยนี่เป็นของวัดด่านพระอินทร์นะคะ หวยฮานอยนี่เป็นของสำนักกุมารเพิ่นนะคะ ถ้าได้โชคได้ลาภหรือว่าอยากร่วมทำบุญเพื่อต่อโชคต่อลาภต่อบุญต่อไปกับเพิ่น หรือว่าอยากสร้างนำเพิ่นนะคะ ก็ทักแอดมานะคะ จะเอาหมายเลขบัญชีให้นะคะ หมายเลขบัญชีสำนัก ของอันกุมารเพิ่นนะคะ ที่เพิ่นให้หวยฮานอย อันนี้เว้าถึงถ้าได้โชคได้ลาภหวยฮานอยนะคะ เพิ่นสร้างพญานาคแล้วก็สร้างสำนักค่ะ เพิ่นกำลังสร้างตำหนักนะคะ ตำหนักก็มีอยู่เพิ่นก็เพิ่มเติมแล้วเพิ่นจะสร้างที่เน้นๆก็คือเพิ่นจะสร้างพญานาคเนาะค่ะ อยู่ตำหนักเพิ่นนะคะก็มีหมายเลขบัญชีของตำหนักเพิ่นนะคะบ่ได้เกี่ยวกับแอดนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เว้าถึงเรื่องโชคหวยฮานอยนะคะ แต่ว่าหวยไทยนั่นที่เอามานำเสนอนี่คือเป็นของวัดดานพระอินทร์นะคะ เพิ่นจะเน้น 9695 นะคะ แล้วก็ 074 เนาะค่ะ มีเท่านั้นเนาะค่ะเฮาก็ตัดเอาแต่ว่าที่เอามาลงท้ายๆคลิป 3 ตัวนั่นคือมาจากสำนักอื่นนำก็เอามาเสนอให้เป็นแนวทางเนาะค่ะก็พิจารณาเนาะค่ะถ้ามักก็เล่นมักของสำนักใดก็เล่นแต่เน้นเน้นเน้นของวัดดานพระอินทร์ส่วนมากเพิ่นก็เข้าน้อยคือกันแต่เพิ่นเว้าเมื่อคืนนี้เพิ่นก็บ่ได้เว้าถึงเน้นเป็นน้อยเนาะค่ะเพิ่นเน้นเป็นรัฐบาลไทยเนาะค่ะก็ให้ซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเพิ่นก็เว้าแค่นี้เนาะค่ะสามหางเนาะค่ะ 95 96 แล้วก็ 074 เนาะค่ะ ปีใหม่ปีที่ผ่านมาน่ะเพิ่นให้074เนาะค่ะ เดือนมกรานี่ค่ะ ปีใหม่ปี 63นะคะ เพิ่นให้074เพิ่นให้074มันก็ออกทั้งสามตัวเลยนะคะ ว่ามันงวดหลังปีใหม่นี่ล่ะ แอดก็ได้นำเพิ่นอยู่ตอนนั้น ขึ้นไปใหม่ๆ ตอนเพิ่นกำลังเฮ็ดอันพิธีอีหยังล่ะอยู่เทิงวัดนั่นลืมละอันอยู่เทิงเจดีย์เนี่ยนะคะที่เจดีย์ชัยแก้วมงคลน่ะก็คิดว่า มันฮอดขวบแล้วเนาะตอนนั้นเพิ่นก็ให้074เนาะค่ะ มันก็เข้าสามตัวตรงๆเลยเนาะค่ะก็เป็นโชคค่ะ ก็ได้กันพอได้ทำบุญทำทานนำเพิ่นอยู่นะคะก็ฝากไว้เด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ อันหวยฮานอยเนี่ยเป็นของตำหนักกุมารนะคะ กุมารทองนะคะ แล้วก็เพิ่นจะสร้างตำหนักแล้วก็สร้างพญานาคนะคะ อยู่ตำหนักเพิ่นถ้าได้โชคได้ลาภก็ทักมาเด้อค่ะ ถ้าอยากทำบุญก็จะส่งหมายเลขบัญชีของตำหนักกุมารทองให้นะคะบ่ได้เกี่ยวกับแอดบ่ได้เกี่ยวกับผ่านมือแอดบ่ได้มีหมายเลขบัญชีของแอดนะคะ ค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ สวัสดี